สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ กับน้อง Ganyu คลิปที่3แล้ว <laughs> ตอนลุงทำคลิปก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ บอสน้ำ บอสน้ำที่หลายคนเป็นปัญหากันเยอะๆ เพราะมันโหดจริงๆนะ ตอนนั้นคือลุง ตกลงมาจากวูวังฮิวอะแล้วก็แบบ เฮ้ย ตัวอะไรวะ <laughs> ได้ใหม่ๆ โอ้โห อยากจะบอกเลย ว่า
Next on the agenda.
ชีวิตลำบากมาก อร่อยเลเวลยังไม่90ไม่งั้นก็จะเอามาลองยิงดู ตัวละครที่เป็นธาตุน้ำแข็งลุงจริง ก็ มีหลายตัวแต่ว่า มีตัวเดียวที่เป็นธาตุหลักก็มีเคยะอีกคนหนึ่งแต่ว่าอาร์ติแฟกต์ยังไม่พร้อม ผู้เล่นใหม่เนี่ยเอาท่านเคยะมา ฟรีดพวกมันไว้ได้ แล้วก็เอาสายฟ้าของ
Oh, good.
ลิซ่า
I was.
An assassin from our homeland,
สาดใส่เข้าไปมันก็จะช็อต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 
or a fool who trespasses upon the waters of Qingce.
มันก็ได้อยู่ นี่มี barrier เห็นไหมเรายิงตรงๆไม่ได้
Coveting the shapes of the living, pure water can take on many forms. In this way, shall water deliver your punishment.
บอก ตรงว่าไม่ได้เอา โล่มานี่ลำบากมาก
The power of water is its ability to take any shape. Without solid ground, terrestrial creatures become simply
ตรงกลางอยู่ตรงกลางไว้ถ้าขี้เกียจวิ่ง
helpless.
บอสจะไม่ยุบแท่นกลางเด็ดขาด แท่นอื่นก็สุ่มๆเอาบอกไม่ได้เลย
The power of water is its ability to take any shape.
เริ่มมา2ชุดแล้ว ไหวเปล่าก็ไม่รู้ ดาเมจนกเนี่ยหนัก มาก
No touching.
ต้องระวังเลยแหละ อึ๊บ ตกน้ำจะได้ เอ้า บายบาย
One who is ignorant of water's treasures fails also to comprehend its horrors.
นี่อันนี้ต้องระวังลูกน้ำเนี่ยวิ่งหนีห่างๆเลย อย่าอยู่ใกล้ บางทีโดนไปครึ่งหลอด
We're way behind schedule. All hail!
ปูนี่ก็ โจมตีแบบ
Next on the agenda.
ข้างๆ เราสามัญสำนึกยากมาก
Let's see what happens when you lose your foothold.
หนีก่อน ถ้าหนีไม่ทันเนี่ยคือแบบ เลือดลดเยอะ หรือว่าอีกทีนึงคือกระโดดลงน้ำกระโดดลงน้ำก็จะโอเคอยู่ อ่ะ ทุบแท่นอีก2อันยืนอยู่ตรงกลาง
The power of water is its ability to take any shape.
มาแล้วเนี่ย
No touching.
แช่ไปก่อน ถ้าไม่เจออินซี
As long as rain falls
นี่คือ เดี๋ยวลุงลงนะ
and rivers flow,
อุ้ย ไม่ลงน้ำ
water will exist
แท่นมันขึ้นมา
forever.
จะลงน้ำให้ดูซะหน่อย โอเค
When did that happen?
ก็ประมาณนี้ แล้วก็พก ไก่มาสักหน่อย ใช้ไป3ตัว ไก่สวีทมาดามที่ทำง่ายสุดแล้ว โอเค โอเค เอาละ ต่อไปก็ ไปตรงไหนดี ที่นึกออกก็ไม่มีแล้ว Ganyu กับ Dragon Spine สกอนสไปหรือสกอนสปินนี่แหละ ขออภัย ขออภัย SPHINE อ่านว่าอะไรวะ เดี๋ยวลงเปิดอีกแป๊บ เล่นมาก็นานแล้วเนาะ เรียกว่าภูเขาน้ำแข็ง ภูเขาน้ำแข็ง แปลว่ากระดูกสันหลังมังกร
Dragon's Fiend.
อ๋อ Dragon Spine โอเค ลองมาดู Dragon Spine กัน เป็นพื้นที่น้ำแข็ง รู้ว่า Ganyu จะ ทำอะไรได้บ้าง นี่ ตัวนี้ ที่ค่อนข้างจะเป็นปัญหากับมือใหม่ ลุงบอกเลยนะว่าไม่จำเป็นต้องตีให้มันตายก็ได้ เราตีมันนะ ล่อมันออกมา แล้วก็ เอาหินแดงเพื่อมายิงตรงกลาง เพื่อละลาย อ้าว ไปไหนอะ ปกติจะอยู่นี่นะ วาย หน้าแตกเลย อ่ะ ดูพวก เมดตัวเล็ก นี่ยิงได้เหมือนกัน ทำ damage ได้ ตัว ฮิริชูใหญ่ๆนี่อยู่ไหนบ้างเนาะ สำหรับคนที่เพิ่งมาเคยมาเล่น Dragon Spine นี่คือ เสาวาร์ปเสาฮิวทั้งหลายแหล่ที่อยู่ในนี้มันจะลดค่าความหนาวลงได้ เรา ไม่จำเป็นจะต้อง วิ่งไปหาไฟเสมอไป เอ๊ะมันจะมีอยู่เสาหนึ่งนะที่แบบ วาร์ปไปปุ๊บมันจะ เป็นพายุหิมะ ไม่ได้มานานจัด เอาจริงๆเป็นพื้นที่ที่ลุงไม่ค่อยจะได้มาหรอก
Next on the agenda.
นี่เสาร์นี้สำหรับคนที่ยังไม่ได้เคยมา Dragon Spin ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็มาเปิดเสาร์นี้ไปเรื่อยๆพอไม่ได้มา นานๆมันก็ปิดเองนะ
Next on the agenda.
คิดถึงสมัยตอนปีนขึ้นมาเอง อย่างโหด ตรงนี้แหละ เราเก็บพวกนี้ไปก่อน อันนี้มีเราก็ล่อด้วย
Born of ice and frost.
แล้วเราก็ยิงข้างหลังมัน ใช่ไหม
We're way behind schedule.
โอ้จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะปีนนะเนี่ย ยิงข้างๆอย่าไปยิงตรงๆเราก็จะ ทำ damage มันได้ ตรงนี้ค่าความหนาวมันจะขึ้นเร็วมากเพราะว่ามัน เป็นพายุหิมะนี่ตัวถือโล่ ยิงทีเผลอมาก่อนหนึ่งดอก โป้ก็ให้ มา ปล่อยน้ำแข็งล่อไปก่อน แล้วได้ยิง ให้มันวิ่งให้เสร็จก่อน เห็นไหมลุงไม่ได้ยิงใส่มันตรงๆแต่ตอนนี้ก็จะลำบากนิดนึง ปึ๊บ รอมาตรงนี้ก่อน
We're way behind schedule.
ยิงออกไปทางข้างหลัง มันก็จะแบบโอเคได้อยู่ ก็ไม่มีอะไรแล้ว อ๋อมาตีบอยแบนด์เล่นดีกว่านี่ แค่ผู้เล่นใหม่อาจจะยังไม่รู้ว่าบอยแบนด์คืออะไร บอกตรงว่าโหดสัตว์รัสเซียมาก ตอนมาใหม่ๆนี่คือเอาโนเอลฟาดเอาฟาดเอา
We're way behind schedule.
ทักทาย นางชื่ออะไรนะลืม เอเล็กโตอะไรสักอย่างเนี่ย คือถ้าเรา ยิงแล้วมันกระจายใช่ไหมพอมันกระจายปุ๊บเนี่ย มันก็จะไปตบ กระจายปุ๊บมันก็ชาร์จสองมันก็จะกระจายไปตบไอ้นี่ได้
We're way behind schedule.
ลูกน้อง พวกนี้พอเข้าใกล้ มากๆอันตราย
Next on the agenda.
บินหนี รู้ถึงอันตราย พูดถึงเมดอิเล็กโตเมื่อกี้คือ
Next on the agenda.
นางจะเสกลูกน้องมาก่อน แต่ถ้าเรายิงชาร์จสอง ปุ๊บกระจายโดนลูกน้องมันตายเนี่ย
We're way behind schedule.
ต้องเสกใหม่ แต่ไม่โจมตีเรา จนกว่าลูกน้องจะครบอ่ะมันถึงจะว้ามาหาเรา
We're way behind schedule.
นี่คือบอยแบนด์ เราก็ พยายาม ลากมาที่ล่อเป้าอะ เก็บ stamina ไว้หลบ missile homing ด้วยนะ มันจะมาเรื่อยๆ อุ๊บโอ้ย โอ้โหโดน แย่แล้ว
For Rex Lapis! Access denied.
ใช้สภาพแวดล้อมให้เป็นประโยชน์ แน่นอนก็พยายามเล็งจุดอ่อนแล้วแหละจบ เสียไก่ไป2ตัว ปกติมาไม่เสียเลยนะเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้ นางมาตัวคนเดียวนางก็สามารถ ซัดชาวบ้านชาวเมืองเขาได้อ๋ออีกตัวหนึ่งก็ Rune Hunter Rune Hunter Rune Hunter นี่ก็ Rune Hunter อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง Rune Hunter ที่ค่อนข้างจะเป็นปัญหา
Next on the agenda.
แต่ลุง บอกเทคนิคการ เล่นไปด้วยเลย
We're way behind schedule.
โน่นเดี๋ยวโน่นบินไปเลย ตรงนี้ลุงก็มาเอาหินบ่อยๆนะ ตรงนี้มีถ้าต้องการสู้กับบอยแบนด์ทีละตัวก็เนี่ย มีอยู่ประมาณ4ตัว5ตัว ก็ใส่มันทีละตัว กรณีที่แบบต้องการทรัพยากรไปอัพอาวุธ โอเคใจเย็นรอ stamina แป๊บ ที่ ลืมไป ปัญหาของตัว Rune Hunter ที่ผู้เล่นใหม่มักจะเจอคือมันบินขึ้นไปบนฟ้า ทำให้ดาบทำอะไรไม่ได้ เหตุผลที่มันจะบินขึ้นฟ้าก็ต่อเมื่อ เราอยู่สูงกว่ามัน อ้าว นึกว่าเริ่มต้นจะได้บิน ไปไหม
Next on the agenda.
ขอโทษนะการหนี อ๊บอ้าว นี่ นี่มันจะขึ้นข้างบนแล้วขึ้นมาปุ๊บมันจะมีจุดอ่อนแล้วก็ยิงใส่ไปเลย มันจะบินแบบปูพรม เราก็หลบ หลบหลบโอ้
We're way behind schedule.
หลบหลบหลบ ซึ่งปกติเนี่ยถ้ามันไม่บินขึ้นจุดอ่อนมันจะไม่ขึ้น พอจุดอ่อนมันขึ้นเพราะว่ามันบินเราก็ ยิงมันนิ่งๆเลย สิวสิวจบแล้ว โอเค อย่างใครที่ใช้เซียวหรือว่าใช้คาเซฮะทำอันตีเนี่ย มันจะบินขึ้นไป คือสูงกว่ามันนั่นแหละลอยสูงมันไม่ได้แบบว่าประมาณว่าห้ามสูงกว่ากูนะ <laughs> กูต้องสูงที่สุด อะไรประมาณนี้ อ่ะ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปที่ 3 ของ Ganyu ของเรา โอ้ยาวจริง ไม่คิดว่าจะทำถึง 3-4 คลิป ก็ลุงอัดทีเดียวมาประมาณชั่วโมงกว่า แล้วก็มาทยอยตัดตัดตัดเอา แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูความสามารถอื่นๆของนางในคลิปที่ 4 กัน โอเคครับ ขอบคุณมากที่ติดตามและรับชม สวัสดีครับ